สวัสดีครับ วันนี้บริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ ยินดีนะครับ แนะนำโลโก้ทำรีวิวรุ่นใหม่ครับ ผานทำรุ่นกระโพดนะครับ รุ่นอิสระนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ ตามนโยบายของบริษัทพรเจริญช่างคิดครับ เครื่องจักรการเกษตรอยู่ในไร่กระโพดนะครับ พื้นที่นาครับ เราพยายามให้พัฒนาแล้วก็เอานวัตกรรมใหม่ๆ ใส่เข้าไปในอุปกรณ์นะครับ เพื่อชาวไร่นากับชาวไร่กระโพดของประเทศไทยครับ ได้ผลประโยชน์มากที่สุด อุปกรณ์ต่อพ่วงที่เขาใช้กันอยู่นะครับ สินค้าของบริษัทพรเจริญช่างคิด พยายามพัฒนาให้คุณภาพได้เท่า หรืออาจจะดีกว่าของต่างประเทศนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงชนิดหนึ่งที่เป็นสำคัญมากนะครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ ทำรุ่นกระโพดก็เป็นอีกอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ หลังจากเราหยอดกระโพดไปแล้ว ตอนนี้อยู่ในบ้านเราส่วนใหญ่ ผานทำรุ่นกระโพดที่ใช้กันก็เป็นคานเป็นแข็งนะครับ ไม่ใช่เป็นรุ่นอิสระ ทีนี้ไม่สามารถใช้กับรถใหญ่ได้ครับ เพราะว่าถ้ารถไทยใหญ่จำนวนแถวของกระทู้ก็ต้องเพิ่ม แต่เวลาเราทำทำจำนวนแถวเพิ่มสำหรับทำรุ่นที่เป็นรุ่นปกตินะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นไม่ใช่เป็นอิสระ พื้นที่เอียงปุ๊บมันไม่สามารถทำรุ่นได้ครับ ทีนี้มีเหตุผลหลักๆว่าบ้านเราส่วนใหญ่ใช้ทำรุ่นรถไถเล็กๆ สิบแปด แรง ยี่สิบ แรง สามสิบหก แรงนะครับ ถ้าเราใช้ทำรุ่นมากกว่านี้ เต็มที่มันทำได้แค่สองแถวหรือสามแถว ทำมากกว่าสามแถวปุ๊บเจอปัญหาว่ากระทู้ว่ามันแข็งครับ ไม่ใช่อิสระ ทำให้ทำรุ่นมันไม่สะดวก ทีนี้ต่างประเทศที่เขาใช้กันก็เป็นส่วนใหญ่ใช้รถไถใหญ่ทั้งหยอดทั้งทำรุ่นนะครับ เพราะว่าเป็นระบบอิสระครับ ตัวรุ่นอันนี้ก็เป็นรุ่นอิสระครับ สามารถทำรุ่นได้เป็นสี่แถวเลยนะครับ ทั้งหมดเราใช้ห้ากระทู้นะครับ ที่เราเห็นอยู่ เที่ยวหนึ่งมันสามารถทำรุ่นได้สี่แถวเลยตามร่องการหยอดกระโพดนะครับ เครื่องหยอดกระโพดที่เราใช้ใช้รอยเดียวกันเลยครับ มันจะทำรุ่นได้สี่แถว หยอดกระโพดใช้เครื่องหยอดสี่แถว ใช้รอยเดียวกันนะครับ ปัญหาที่เกิดถ้าเราใช้เครื่องหยอด เวลาหยอดใช้รถไถใหญ่ เวลาทำรุ่นใช้รถไถเล็กบางทีรอยต่อครับ ทำให้การทำรุ่นมันจะลำบากครับ แต่ตัวเนี้ยปัญหานั้นมันก็จะหายไป เพราะเราจะใช้รอยเดียวกันที่เราใช้ เครื่องหยอดเอเครื่องหยอดกระโพดแล้วก็ทำรุ่นใช้รอยเดียวกันนะครับ สี่แถวแต่เราใช้ห้ากระทู้นะครับขากลับครับกระทู้ที่ตัวนี้ครับมันก็จะโดนซ้ำ มันก็จะได้ทำรุ่นสี่แถวไปกลับก็ได้แปดแถวนะครับ ถังปุ๋ยที่เราใช้อยู่ตอนนี้ถังปุ๋ยสองใบ ถังปุ๋ยใบหนึ่งออกมาเป็นสี่ท่อ นะครับ สอง ใบก็เป็นแปดท่อนะครับ กระทู้ทั้งหมดเป็นห้ากระทู้นะครับ ล้อจักรก็เป็นล้อยางพร้อมบังโซ่ครับ เราจะไปดูรีวิวใกล้ๆกันนะครับตอนนี้เราประกอบไว้กับรถ Ford อยู่นะครับ แต่รถ Ford ครับถ้าล้อใหญ่แบบนี้ร่องเจ็ดสิบห้าเซนมันจะเหยียบนะครับต้องเปลี่ยนล้อเป็นล้อบางนะครับ ล้อแคบครับตอนนี้หน้ายางของล้อมันอ้วนอยู่นะครับ ทีนี้ต้องต้องเปลี่ยนล้อให้มันล้อแคบครับ มันจะไม่เหยียบร่องนะครับแต่ถ้ามากกว่าเจ็ดสิบห้าบ้านเรามันน้อยส่วนใหญ่ก็ปลูกข้าวโพดเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ทีนี้ต้องเปลี่ยนของล้อของรถไถด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะดู กระทู้นะครับ กระทู้ตัวนี้ก็การทำงานเหมือนเครื่องหยอดกระโพดเลยนะครับเป็นอิสระเห็นไหมครับมันจะมีโช้คครับแล้วก็มีสปริง มันให้ตัวได้เลยครับทั้งห้าแถวห้ากระทู้ก็เป็นอิสระหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวล้อข้างหน้าครับ ตัวนี้ครับมันจะ คำนวณความลึก เราอยากให้กระทู้ของเราลึกมากน้อยขนาดไหนครับก็สามารถตั้งระดับได้เลยครับถ้าเราตั้งล้อขยับขึ้นกระทู้มันก็จะเข้าลึกเราอยากได้สิบเซน สิบสองเซน สิบห้าเซน เจ็ดเซนสามารถกำหนดได้เลยครับตัวล้อข้างหน้ามันก็จะกำหนดความลึกของกระทู้นะครับ แล้วก็กระทู้ของเรา จากพื้นถึงคานใต้ถังคานใต้คานนะครับก็เจ็ดสิบห้าเซนนะครับ ความสูงจากพื้นนะครับทีนี้กระโพดสูงสูง สามสิบ สี่สิบ วันก็สามารถทำรุ่นได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ใบกระทู้ข้างหน้าครับ ตัวรุ่นใหม่เลยนะครับ จดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วครับมันจะมีใบสลับหางป่านะครับ มันจะไม่เหมือนรุ่นเก่านะครับอันนี้การพลิกดินการระเบิดดินมันจะไม่มีร่องน้ำเลยนะครับ มันจะพลิกดินไปพลิกดินมานะครับ แล้วก็ทุกตัวครับตอนนี้ระบบน็อกดาวน์หมดเลย เวลา กระทู้ ของเราใบนี้ครับ เหล็กชุบแข็งพิเศษสึกแล้วปุ๊บสามารถรื้อถอดน็อตแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลยครับทั้งปีก ก็เหมือนกันตัวปีกอันนี้มันจะมีตัวขยายก็มีอีกอันนึงนะครับอันนี้ก็เราแถมให้ลูกค้าเหมือนกันทุกชิ้นนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เลยครับถึงเวลาปุ๊บ สึกเพราะว่าเราใช้งานแล้วปุ๊บเนี่ยการสึกมันก็เรื่องปกตินะครับเรื่องธรรมชาติ แต่เหล็กอันนี้ของเราเป็นเหล็กชุบแข็งนะครับสึกแล้วปุ๊บแต่ก่อนต้องตัด เชื่อมครับตอนนี้แค่จับคลายน็อตเราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ คานที่เรานี้เราใช้อยู่เป็น คาน คู่ที่จับกระทู้ครับแล้วข้างหน้าเป็นคานอันนี้ครับแข็งแรง หูลากนะครับใช้กับรถไถ เล็กก็ได้รถไถใหญ่แต่ก็ต้องใช้รถไถห้าสิบแรงขึ้นไปนะครับ ถังปุ๋ยถังปุ๋ย ใส่ได้ประมาณสามกระสอบกว่าๆนะครับ นี่อยู่ด้านในถังปุ๋ยถังปุ๋ยเป็นสี่ท่อนะครับ กระโพดมันก็จะอยู่ในนี้นะครับ นี่เป็นกระโพด แล้วก็แถวนี้ขากลับก็จะโดนซ้ำมันก็จะได้สี่ไปกลับก็เป็นแปดแถวนะครับแปดร่อง ถังปุ๋ยก็ของเราเกลียวปรับได้ครับปริมาณปุ๋ยออกมากออกน้อย ตั้งที่ถังปุ๋ยได้เลยนะครับ อยากได้ไร่ละกี่กิโลสามารถตั้งได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นไฟเบอร์ข้างบนก็เป็นสแตนเลส แล้วก็มีที่ระบายปุ๋ยครับปุ๋ยที่เหลือหลังจากงานแล้วเสร็จแล้ว สามารถ ดึงลิ้นแล้วก็เก็บได้เลยนะครับ ระยะระวังกระทู้ครับสามารถขยับได้ตามร่องของเราเลย ร่องห่างร่องแคบสามารถเลื่อนได้ครับ ล้อจักรครับ พร้อมบังโซ่ ปริมาณปุ๋ยปรับที่ล้อจักรได้ด้วยนะครับอยากได้ปุ๋ยลงเยอะมากน้อยก็ปรับที่สเตอร์ ได้เหมือนกันนะครับถ้าเราใช้สเตอร์ฟันใหญ่เบอร์ใหญ่ ปริมาณปุ๋ยต่อไร่ก็มากขึ้น ถ้าเราอยากให้น้อยลงก็ปรับตรงนี้ได้แต่ถ้าตรงนี้ครับที่ถังปุ๋ยง่ายครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเฟืองนะครับมันจะตั้งปุ๋ยได้ง่ายมากเลยครับหมุนซ้ายหมุนขวา สามารถตั้งปริมาณปุ๋ยต่อไร่ได้เลยนะครับ กระทู้ของเราเห็นไหมครับมันมี รูปร่างหน้าตาหลายแบบนะครับ ตัวกระทู้หลักก็ใช้ตัวเดียวแค่เปลี่ยนตัวนี้เราจะเอาใบแบบนี้ หรือจะเอาใบปกติหรือจะเอาข้างหน้า ใบรุ่นแรกๆเลยนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะใช้ แบบไหนสามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับ แต่จากโรงงานแนะนำตัวนี้นะครับใบนี้ใบสลับหางปลานะครับ คานตัวนี้ความกว้างประมาณสามเมตร ยี่สิบสามนะครับ น้ำหนักเจ็ดร้อยกว่าโลครับ แข็งแรงครับ แล้วก็มีนวัตกรรมอีกชนิดหนึ่งครับที่จะทำให้การทำรุ่น ถ้าเราใช้ตัวนี้ครับไปกับแปดแถว อิสระด้วยพื้นที่สูงเอียงต่ำ สามารถทำรุ่นได้ง่ายๆเลยนะครับมันจะลดต้นทุนของเรา การทำรุ่นก็ไวขึ้น แล้วก็เราต้องมีไม่ต้องมีหลายคันนะครับรถไถ รถไถตัวเดียวครับสามารถยอได้ทำรุ่นได้นะครับ เพราะถ้าเราทำรุ่นไปกับแปดร่อง มันก็จะไวขึ้น มันจะลดต้นทุนของเรานะครับปกติที่ใช้กันก็ไปกับเต็มที่ได้แค่ไม่เกินหก หกแถว แต่ส่วนใหญ่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปกับสี่แถว ทีนี้ทำให้ เอ่อมันจะเปลืองน้ำมันครับ แล้วก็เสียเวลาด้วย อันนี้มันก็จะการทำงานให้ไวขึ้นนะครับ มันจะมีอีกอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่จะลดต้นทุนของเราได้ครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้ครับ โรงงานเราอยู่ที่จังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทนะครับ อันนี้เป็นสี่ร่อง แล้วก็มันจะมีอีกรุ่นนะครับ อันนั้นเป็นสามร่องนะครับ อันนั้นสำหรับเวลาเราจะหยอดใช้เครื่องหยอดสามแถว ก็ต้องใช้รุ่นสามแถว อันนี้เหมาะกับเครื่องหยอดที่ใครมีรถไถที่ใช้สี่แถว ก็จะทำรุ่นใดสี่แถวได้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้เลยนะครับ โรงงานเราอยู่จังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาท หรือทักไปที่เพจ เครื่องหยอดข้าวพรเจริญช่างคิดได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ